สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมุกดาเผือกแดง อาสาสมัครด้านนันทนาการ ศูนย์สร้างสุขทุกวัยลุมพินี วันนี้ขอนำเสนอที่เขากำลังนิยมนะคะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ต้นลิ้นมังกรของเรานี่ทำจากหลอด หลอดเราจะมีสองแบบนะคะ แล้วก็สองสี คือสีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะคะ เราจะมีสองแบบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็จะมี อันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำเป็นลวดลายของตัวลิ้นมังกรก็คือยาทาเล็บสีเหลืองนะคะ ฟอลเทป กระดาษ ย่นสองหน้านะคะ เอามาทำใบแล้วก็ ลวดสีเขียวลวดลวดสำเร็จสีเขียวนะคะ เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้ก็สิ่งสำคัญนะคะ คือใบเลื่อย แล้วก็เหล็กแหลมปลายแหลมจะเป็นเหล็กแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นปลายแหลมนะคะ แล้วก็ กาว กาว กาวร้อนนะคะค่ะ อันนี้เราไม่แนะนำไม่อยากให้เด็กใช้นะคะ คือกาวร้อน แต่ถ้าจะให้ดีผู้ใหญ่ควรจะอยู่ข้างๆในเวลาทำนะคะ อันนี้เป็น หลอดที่ทำงานง่ายแล้วหาง่ายในปัจจุบันนะคะ ในช่วงโควิดเรามานั่งกันเพลินๆค่ะ เราก็จะดูวิธีการตัดกันนะคะ ตอนนี้เราตัดสีเหลืองออกมาให้เป็นรูปนี้นะคะ แล้วก็สีเขียวเราก็จะตัดมาเป็นรูปนี้ สีเขียวเราจะตัดให้เล็กกว่าสีเหลืองนะคะ เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าสีเขียว เวลาวางนะคะ เราจะใช้กาวร้อนละ กาวนี่ต้องร้อนพอสมควรนะคะ เราต้องดามด้วยเลือดด้วยลวดตรงกลางนะคะ ภาพลวดนี่จะต้องวางอย่างนี้นะคะ ทาบให้ดูก่อนนะคะ เพราะนั้นเวลาทำเนี่ยถึงได้บอกว่าน่ากลัวกับเด็กนะคะ ขอให้เป็นผู้ใหญ่ทำนะคะ ตรงนี้ เราก็วาง เดี๋ยวเราจะวางลวดไว้ตรงกลางนะคะ เราจะต้องทำสีเหลืองอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากาว ใช้กาวร้อนนี่นะคะ ทาไปบางๆ ไม่ต้องให้มันซ้ำไปซ้ำมาเยอะนะคะ เอาแค่บางๆพอ เพราะการทำหนาเนี่ยมันจะทำให้ใบไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ทีนี้พอเราจะประกบใช่ไหมคะ เราลวดลงก่อน เพราะลวดเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวต้นให้เราใช่ไหมคะ เราก็วางลวดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาสีเขียวทาบลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอช้า เพราะว่าเดี๋ยวกาวมันจะแห้งนะคะ กาวร้อนเนี่ยจะเป็นกาวที่ไว ไวต่อการที่เราจะต้องทำงานนะคะ เพราะนั้นเราจะต้องนึกให้ดีก่อนว่าเราจะวางได้ระดับไหน เราก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้าง นะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เราไม่ต้องใช้ลวดดามใช่ไหม เราใช้กาวทาไปเลย เวลาทากาวอย่าลืมนะคะเราต้องเร่งหน่อยนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ให้กาวมันหยุดอยู่กับที่มันจะได้ไม่หนานะคะ แล้วเราก็เอาสีเขียวทาบลงไปเลยนะคะ ดูนะคะสีเขียวก็จะออกมาเป็นแบบนี้เราไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ใหญ่ หรือว่าให้มันสวยงามเพราะใบไม้เนี่ยมันจะไม่สวยงามอย่างที่คิดหรอกค่ะมันไม่เป็นเถงตรงนะคะมันจะเป็นรูปแบบที่เรามองว่าให้เป็นใบให้มันดูดีนะคะ ทำให้เหมือนเหมือนกันทั้งทั้งหมดนะคะเราจะมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่นะคะใบนี่ก็คือตัวที่เสริมในต้นอันนี้เราเห็นแล้วนะคะว่ามันสำเร็จแล้วทีนี้เราจะทาวิธีการเราจะทา ยาทาเล็บทายังไงที่ออกมาให้สวยนะคะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูวิธีการทานะคะ นี่เราได้ใบที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้วิธีการทายาทาเล็บ เราต้องใช้ cotton bud เราจะใช้ cotton bud นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ cotton bud นี้จะทำให้ลายออกมาสวยถ้าสมมุติ สมมุติว่าถ้าเราใช้ อันนี้ทาเลยจะไม่สวยนะคะเราต้องใช้ cotton bud นะคะการใช้ cotton bud เนี่ยจะช่วยให้ลายออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติเพราะมันจะมีหนาและบางอยู่ในตัวของมันนะคะอันนี้นะคะเราก็ทาไปแบบนี้นะคะ ทาขวางนะคะเราอย่าไปทา ลำต้นนะคะ <laughs> ทาขวางนะคะ แล้วเรารอแห้งเราถึงจะประกอบเป็นลำต้นนะคะ เนี่ย นี่คือการทำแล้วถามว่าทำแล้วเกิดประโยชน์อะไรเกิดประโยชน์ก็คือไว้ตกแต่งในบ้านหรือโต๊ะทำงานเขาเรียกว่าลิ้นมังกรนะคะอย่างบริษัทเนี่ยเขาชอบเป็นต้นไม้จริงมากกว่าทีนี้เราเป็นบ้านใช่ไหมคะเอาไว้ตรงไหนดีถึงจะสวย ไว้ที่ตรงตู้โชว์หรือว่าทางเข้าบ้านก็จะได้ออกมาสวยเหมือนกันนะคะนี่คือวิธีการทำต้นลิ้นมังกรนะคะเราจะทำเยอะหรือตามจำนวน ไม่ เข้าใจนะคะนี่เราก็จะตกแต่งนะคะ การตกแต่งเสียบลงไปเลยเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะคะเราก็เสียบไปที่ โอเอซิสที่เราแต่งไว้ เรียบร้อยนะคะสำหรับ ต้นลิ้นมังกรจากหลอดนะคะขอบคุณมากนะคะ